สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้มาดูวิธีการตั้งเบรกนะครับ เบรกสำหรับจักรยานแม่บ้านนะบางทีเบรกแล้วมันไม่ค่อยอยู่นะครับทีนี้วิธีตั้งมันตั้งยังไง สำหรับเบรกหน้านะครับมันจะตั้งตรงจุดนี้ เราจะหมุนน็อตคลายออกสวนออกอย่างนี้นะครับถ้ามันกำแล้วมันลึกเกินนะครับหมุนออกปุ๊บตัวเบรกมันจะบีบเข้านะครับ เราก็ลองค่อยๆตั้งแล้วเราก็ หมุนน็อตตัวล่างลงนะครับ แล้วก็มาลองบีบดู ปั่นแล้วก็บีบดูนะครับ ว่า มันได้ระยะที่โอเคหรือยังมัน เบรกอยู่หรือยังนะครับถ้ามันได้ระยะที่โอเคแล้วเนี่ยเราคลายตัวนี้ออกนะครับเราก็ล็อกตัวล่าง ล็อกด้วยประแจ เป็นนะครับประแจเบอร์8นะ ล็อกไม่ให้มันขยับนะครับตัวล่างจะเป็นตัวล็อก ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวตึงสายนะครับ ไม่มีอะไรยากนะทำตามได้เลยนะครับ โอเคพอได้ระยะแล้วเราก็ล็อกให้แน่น ลองปั่นดู อย่าให้ผ้าเบรก มันสีล้อนะครับถ้าผ้าเบรกมันสีล้อ ข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย เราจะต้องมาปรับจุดนี้คลายออกนะครับแล้วก็ขยับตัวนี้ให้มัน อยู่ใน มองจากด้านหน้ามานะมันจะคีบตรงกลาง สมมตินี่เป็นล้อแล้วกัน ถ้ามันแตะข้างใดข้างหนึ่งเราก็คลายน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ขยับให้มันเนี่ย ผ้าเบรกเป็นมีแก๊ปข้างๆนิดนึงนะครับเวลาเราเบรกมันจะหนีบนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ ถ้ามันเอียงข้างใดข้างหนึ่งเนี้ยมันจะสีเราก็คลายน็อตมาแล้วล็อกน็อตนะครับให้ผ้าเบรกมันอยู่ตรงกลาง ประมาณนี้ ส่วนถ้าเราปรับตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ ความกว้างมันจะบีบลงให้ชิดล้อเนี่ยถ่างชิดถ่างชิดอย่างเงี้ยคือการปรับตรงนี้นะครับโอเคอันนี้คือล้อหน้าเดี๋ยวมาดูล้อหลังต่อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อหลังมันจะคนละแบบกับ ล้อหน้านะครับตัวนี้มันจะเป็นดัมเบรกคือจะมีผ้าเบรกข้างในแล้วมันจะครอบจานเบรกมันก็เวลาเบรกปุ๊บมันจะหนีบ หนีบหนีบนะครับโดยการดึงตัวนี้สลิงมันจะดึงตัวนี้ไปนะครับฟึบอย่างนี้ฟึบฟึบฟึบทีนี้วิธีตั้งคล้ายๆกัน เราจะตั้งตรงนี้นะครับถ้ามือเราหมุนไม่ไหวเราเดี๋ยวใช้ ประแจคลายเดี๋ยวมาดูนะครับตัวนี้เป็นชิมาโน่เห็นปะ ชิมาโน่กับ Bridgestone นะครับตัวนี้มา เราก็ใช้ประแจนะครับตัวนี้เป็นเบอร์10ข้างหน้าเป็นเบอร์8นะครับข้างหลังเบอร์10คลายออก คลายแล้วก็หมุนเหมือนกันนะครับมันก็จะมี ตัวในเป็นตัวตึง ส่วนน็อตเนี่ยเป็น โอ้ ตัวล็อกโอ้เดี๋ยวนะค่อนข้างแข็งนะครับ มันไม่ได้ปรับนานนะเป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ แล้วก็มือนึงก็บีบเข้าไปด้วยบีบเข้าไป อีกมือนึงก็คลายนะครับ ส่วนพอเราได้ระยะปุ๊บเราก็ ล็อกตรงนี้ เดี๋ยวมาลองกำเบรกดูนะครับว่า มันโอเคยัง เดี๋ยวมาดูระยะเบรก เมื่อเราตึงด้านหลังนะครับระยะเบรกเนี่ย เดี๋ยวนะมุมนี้ดีกว่า เวลาเรากำเนี่ย มันจะมีระยะที่อย่าให้เอื้อมเกินหรืออย่าให้มันแคบเกิน มันจะมีระยะหนึ่งที่เรากำปุ๊บแล้วรู้สึก ออกแรงได้เยอะที่สุด ระยะนั้นแหละคือระยะที่พอดีนะครับผมก็ไม่รู้จะบอกยังไง อย่าให้มันชิดมากหรืออย่าให้มันแบบนิดแค่นิดเดียวก็ตึงแล้วให้มันประมาณกลางๆนะให้มือเราเนี่ย เบรกแล้วรู้สึก จังหวะกำเนี่ยมัน เบรกแล้วมั่นใจนะครับอันนี้ผมเดี๋ยวขอตึงอีกนิดนึงมันเข้าไปลึกนะครับค่อนข้างลึก แล้วก็มาคลายออกนิดนึงนะครับมือนึงก็บีบ ตัวนี้เข้าไปคลายออก นิดนึงแล้วก็ พอได้ระยะปุ๊บเราก็พอแล้วเราล็อกเลยนะครับ ไม่ตึงมากถ้าตึงมากมันจะสี ข้างในเดี๋ยวมันจะ ปั่นไปแล้วมันจะฝืด โอเคล็อกตัวนี้นะครับ ลองดู นี่นะครับแจ๋วเลย เบรกกึ๊บนะครับเรียบร้อยวิธีการตั้งเบรกก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ